คุณเคยอยากเป็นคนที่แข็งแกร่ง โดยไม่มีอะไรมาสั่นคลอนคุณได้ไหม คนที่ไม่แคร์คำวิจารณ์ การถูกปฏิเสธ การสูญเสีย หรือแม้แต่การถูกหักหลัง คุณเคยฝันถึงวันที่ความเจ็บปวดเงียบๆในใจ จะจางหายไปบ้างไหม ความปวดร้าวที่กัดกินคุณจากข้างใน ถึงแม้ภายนอกคุณจะแสร้งทำเป็นเข้มแข็งอยู่ก็ตาม บางทีคุณอาจเหนื่อยแล้วกับการต้องเอาใจคนอื่น เหนื่อยกับการรักษาภาพลักษณ์ของคนที่เข้มแข็งตลอดเวลา ทั้งที่จริงๆแล้ว สิ่งที่คุณต้องการก็แค่การได้พักสักครู่ พักจากแรงกดดันของการเป็นคนที่ไม่มีใครแตะต้องได้ แต่มีอะไรที่กวางบอกได้อย่างหนึ่ง สิ่งที่บางทียังไม่มีใครกล้าบอกคุณตรงๆ ตราบใดที่คุณยังพยายามหลีกหนีความเจ็บปวด ความเจ็บปวดนั้นจะยังคงควบคุมคุณอยู่เสมอ ตราบใดที่คุณยังพยายามกลบเกลื่อน หลบซ่อน หรือปกป้องตัวเองจากความรู้สึกเหล่านั้น คุณก็ยังคงเป็นตัวประกันของสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว เป็นตัวประกันของคำพูดที่บาดลึก ของการกระทำที่ทำให้ผิดหวัง และของความเงียบที่กัดกินหัวใจคุณอย่างช้าๆ แต่นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ นี่คือความจริงของผู้คนส่วนใหญ่ เพียงแค่บางคนแกล้งทำได้เก่งกว่าแค่เท่านั้นเอง เราไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่คือสิ่งที่เราเลือกจะกลายเป็นต่างหาก และนี่คือจุดเปลี่ยน มันไม่ใช่เรื่องของการปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอก ไม่ใช่เรื่องของการกลายเป็นคนเย็นชาไม่แยแส หรือแตะต้องไม่ได้ แต่มันคือเรื่องของการหลอมรวม การนำเอาสิ่งที่ยังคงบาดลึกในความมืด ออกมาอยู่ในที่ที่มีแสงสว่าง เพราะความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่มีความเจ็บปวด แต่คือการตระหนักรู้ในความเป็นตัวเอง แม้ในขณะที่กำลังเลือดไหลอยู่ก็ตาม ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ วิดีโอนี้ คือวิดีโอสำหรับคุณ คุณที่เหนื่อยกับการเจ็บปวดกับทุกสิ่ง และทุกคน คุณที่รู้สึกว่าตัวเองมักเสียเปรียบทางอารมณ์ ราวกับว่าผู้คนมีอำนาจบางอย่างเหนือคุณ โดยที่คุณเองก็ไม่สามารถอธิบายได้ แต่ฉันอยากจะบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ แต่คุณต้องเผชิญหน้ากับความจริงบางอย่าง ที่มันอาจเจ็บปวด และบางทีความเจ็บนั้นจะปลดปล่อยคุณเป็นครั้งแรกในชีวิต คุณเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดนั้นอยู่ภายนอก เกิดจากพฤติกรรมของคนอื่น เกิดจากคำพูดที่ไม่ได้คิด เกิดจากการถูกทอดทิ้ง หรือการถูกทรยศ แต่ความจริงที่มันโหดร้ายก็คือ ไม่มีสิ่งใดเหล่านั้นเลยที่ทำร้ายคุณได้จริงๆ หากคุณไม่มีบาดแผลที่มันยังคงเปิดอยู่ข้างในคุณเอง สิ่งที่ทำให้คุณเจ็บ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นทำกับคุณ แต่มันคือสิ่งที่สิ่งเหล่านั้นมันไปกระตุ้นภายในคุณต่างหาก คือเรื่องราวที่คุณเล่าให้ตัวเองฟัง คือบาดแผลเก่าๆที่ไม่เคยถูกรักษา คือความว่างเปล่าที่คุณพยายามซ่อนไว้ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความหยิ่งทะนง ด้วยความพยายามสุดชีวิตที่จะดูเหมือนว่า สบายดี ความเจ็บที่เรารู้สึกต่อโลกภายนอก เป็นเพียงเงาสะท้อนของสิ่งที่ยังไม่ได้ถูกหลอมรวมเข้ากับโลกภายในของเรา นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนจึงสามารถผ่านเรื่องราวเลวร้ายได้ โดยยังมีความชัดเจนในใจ แต่ในขณะที่บางคนกลับพังทลาย เพียงเพราะคำพูดธรรมดาเพียงคำเดียว มันไม่ใช่เรื่องของอะไรที่มันเกิดขึ้น แต่มันคือเรื่องของสิ่งเหล่านั้น มันไปโดนตรงไหนในใจของคุณต่างหาก คุณยังคงเจ็บอยู่มาก เพราะลึกๆแล้ว คุณยังเชื่อว่าคุณควบคุมวิธีการที่โลกปฏิบัติต่อคุณได้ คุณยังคงพยายามเป็นคนที่ดีพอ ฉลาดพอ เข้าใจพอ ราวกับว่าการเป็นแบบนั้น จะทำให้ไม่มีใครกล้าทำลายคุณ แต่ความพยายามจะควบคุม คือภาพลวงตา และตราบใดที่คุณยังเกาะมันไว้ คุณจะยังคงตึงเครียด พยายามคาดเดาสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ และหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ คุณอยากหยุดเจ็บใช่ไหม งั้นคุณก็ต้องเลิกพยายามปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวด สิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่การควบคุมมากขึ้น แต่คือการตระหนักรู้ที่ลึกซึ้งมากขึ้นต่างหาก ตราบใดที่คุณยังเชื่อว่าคนอื่นต้องเปลี่ยนก่อน คุณถึงจะหยุดเจ็บ คุณก็จะยังคงเป็นทาสของการกระทำของคนอื่นอยู่ร่ำไป เสรีภาพของคุณจะเริ่มต้น ในวินาทีที่คุณเข้าใจได้ว่า ทุกสิ่งที่มาจากภายนอก มันจะมีพลัง ก็ต่อเมื่อมันสะท้อนบางสิ่งในตัวคุณ ที่นั่นคือจิตไร้สำนึก สิ่งที่คุณไม่เห็น ไม่เข้าใจ และยังไม่สามารถควบคุมได้ คือสิ่งที่ควบคุมชีวิตคุณ และเราจะพาคุณดำดิ่งลงไปในอีกระดับหนึ่ง เพราะที่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ให้ตื่นขึ้นจากคำโกหกที่ว่า คุณควบคุมชีวิตของตัวเองได้แล้ว เพราะคุณยังไม่ควบคุมมันจริงๆ ตราบใดที่คุณยังใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ มันยังคงตอบสนองโดยที่ไม่รู้ว่าทำไม ยังรู้สึกโดยที่ไม่เข้าใจว่ามันมาจากไหน ยังตัดสินแล้วกลับเป็นคนที่ทำลายตัวเอง ตราบใดที่คุณยังไม่ทำให้จิตไร้สำนึก กลายเป็นจิตสำนึก มันจะควบคุมชีวิตคุณ แล้วคุณจะเรียกมันว่าโชคชะตา นี่คือคำที่คุณคาวจุงเคยกล่าวเอาไว้ และนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณในตอนนี้ ความเจ็บปวดที่คุณรู้สึก ความโกรธที่ปะทุขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความเศร้าที่ถาโถมโดยไม่มีคำอธิบาย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือข้อความที่ส่งมาจากส่วนลึกของตัวคุณเอง ส่วนที่ถูกลืม ถูกกดทับ และถูกละเลยด้วยตัวคุณเอง คุณคาวจุงเรียกพื้นที่มืดมิดอันนี้ว่า จิตไร้สำนึก มันไม่ใช่กลุ่มความคิดที่คลุมเครือ แต่มันคือพลังงานที่มีชีวิต ระบบทั้งหมดของความทรงจำ บาดแผล ความปรารถนา และความกลัวที่คุณไม่อยากเผชิญหน้า แต่มันยังคงกำหนดสิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณทำ คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมคำบางคำถึงทำลายคุณได้ ทั้งที่คนอื่นกลับไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะคำเหล่านั้น มันไปแตะจุดที่ยังมีชีวิตอยู่ข้างใน ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ นั่นหมายความว่าคุณยังไม่เคยเผชิญหน้ากับมันจริงๆ คุณแค่กวาดมันไว้ใต้ผมของจิตใจ และตอนนี้คุณกำลังสะดุดกับมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ จนกว่าเราจะยอมรับมัน การพิพากษาไม่ใช่การปลดปล่อย แต่คือการกดขี่ แล้วคุณล่ะ ทำอะไรมาตลอด คุณพิพากษาตัวเอง คุณกดความรู้สึกตัวเอง คุณเงียบ แล้วก็ปิดเสียงข้างในตัวเอง ราวกับว่าทั้งหมดนี้มันจะแก้ปัญหาได้ แต่ความจริงก็คือ จิตไร้สำนึกไม่เคยหายไป เพียงเพราะคุณเมินเฉยต่อมัน มันแค่หาวิธีใหม่ที่อันตรายกว่าในการแสดงออก ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือที่เราเรียกว่า toxic relationship ในพฤติกรรมทำลายตัวเองที่คุณหยุดไม่ได้ ในความวิตกและความกังวล ความกลัวที่โผล่มาในวันที่ทุกอย่างควรจะไปได้ดี นี่ไม่ใช่โชคร้าย แต่มันคือจิตไร้สำนึกของคุณเอง ที่พยายามจะปลุกคุณให้ตื่น แต่คุณก็พยายามกดมันไว้ คุณยังคงหลับไหลอยู่ คุณอยากเป็นคนที่ไม่เจ็บปวดอีกแล้ว ใช่หรือไม่ งั้นก็เลิกวิ่งหนีสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในตัวคุณซะ เพราะตราบใดที่คุณยังไม่รู้จักจิตไร้สำนึก คุณก็จะยังคงเป็นหุ่นเชิดของอารมณ์ตัวเองอยู่ต่อไป และยิ่งคุณพยายามปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดภายนอกมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งอ่อนแอต่อความเจ็บปวดภายในมากขึ้นเท่านั้น แต่มีทางออก และทางออกไม่ใช่การป้องกันตัวเอง แต่คือการหลอมรวมตัวตนของคุณเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ เพราะการเป็นคนที่ใครก็แตะต้องไม่ได้ ไม่ใช่การต่อต้านโลก แต่มันคือการรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง แล้วความไม่สั่นคลอนที่แท้จริงคืออะไร และเหตุใดความแข็งแกร่งที่แท้จริง จึงไม่ได้เกิดจากเกราะ แต่เกิดจากการยอมรับ คนส่วนใหญ่เชื่อว่าทางเดียวที่เขาจะไม่เจ็บปวด คือการปิดหัวใจตัวเอง พวกเขาสร้างกำแพง สร้างหน้ากาก พัฒนาเกราะทางอารมณ์ และแสร้งทำเหมือนว่าไม่มีอะไรมาแตะต้องพวกเขาได้ พวกเขาพูดว่าฉันไม่แคร์แล้ว ไม่มีอะไรกระทบจิตใจฉันได้หรอก ฉันชาไปหมดแล้ว แต่ข้างในพวกเขายังเลือดไหลยังไม่หยุด ยังคงถูกกัดกร่อน เพราะปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของความรู้สึก หรือไม่รู้สึก แต่คือการไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกอะไร และเพราะเหตุใด และสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคนที่ยังไม่รู้จักตัวเองเท่านั้น คุณอาจรู้ทฤษฎีทั้งหมด เชี่ยวชาญเทคนิคทุกแขนง แต่เมื่อคุณสัมผัสวิญญาณของมนุษย์ จงเป็นเพียงวิญญาณของมนุษย์อีกดวงหนึ่งเท่านั้น และวิญญาณมนุษย์ดวงนั้น คือสิ่งที่คุณพยายามซ่อน ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากความเข้มแข็ง ภายใต้บุคลิกที่ดูไม่สะทกสะท้าน แต่มันกำลังกรีดร้องออกมาว่า ขอแค่มีใครมองเห็นฉันที ความแข็งแกร่งทางอารมณ์ไม่ใช่การเย็นชา ไม่ใช่การเพิกเฉยต่อความเจ็บปวด ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง หรือการแกล้งทำเป็นไม่แคร์ แต่มันคือการหลอมรวม การยอมรับ การนำเอาทุกสิ่งที่คุณเคยฝังเอาไว้ในเงามืด กลับออกมาอยู่ในที่ที่มีแสงสว่าง คุณจะไม่กลายเป็นคนที่แตะต้องไม่ได้ด้วยการสร้างกำแพง แต่คุณจะกลายเป็นคนที่แตะต้องไม่ได้อีกเลย เมื่อคุณตระหนักได้ว่า ไม่มีใครทำร้ายคุณได้ เมื่อคุณโอบรับมันไว้แล้ว เมื่อคุณรวมเงามืดความกลัวข้อบกพร่องความไม่มั่นคงเข้าด้วยกัน คุณจะหยุดตอบสนองโดยอัตโนมัติ คุณจะเริ่มเฝ้าสังเกต คุณจะเลือกและคุณจะไม่เป็นหุ่นเชิดของอารมณ์ตัวเองอีกต่อไป นั่นแหละคืออิสรภาพที่แท้จริง และกระบวนการนี้คือการกลายเป็นตัวคุณอย่างแท้จริง ไม่ใช่ในแบบที่คนอื่นอยากให้คุณเป็น ไม่ใช่ในแบบที่คุณคิดว่าคุณควรจะเป็น เพื่อให้ได้เป็นที่ยอมรับ แต่คือสิ่งที่มันผุดขึ้นมาจากภายใน จากการพบกันของแสงและเงา ของอีโก้และจิตไร้สำนึก มันคือกระบวนการของการรวมกันเป็นหนึ่งเดียว คุณไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิม แต่คุณต้องกลายเป็นตัวตนที่ครบถ้วน และนี่คือความลับที่ไม่มีใครเคยบอกคุณ ยิ่งคุณวิ่งหนีความเจ็บปวด ความเจ็บปวดจะยิ่งวิ่งไล่ล่าคุณ ยิ่งคุณพยายามไม่รู้สึก คุณจะยิ่งเปราะบาง แต่เมื่อคุณเผชิญหน้ากับบาดแผลของตัวเอง เมื่อคุณยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น ทั้งในด้านที่งดงามและในด้านที่น่าอับอาย สูงส่งและน่ารังเกียจ สิ่งภายนอกจะไม่มีอำนาจใดทำลายคุณได้อีกต่อไป แต่เส้นทางนี้ต้องการความกล้า กล้าที่จะมองเข้าไปข้างใน กล้าที่จะถอดหน้ากาก กล้าที่จะรู้สึก เพราะกุญแจของการเปลี่ยนแปลงซ่อนอยู่ในความเจ็บปวดนั้น และเราจะค้นพบในสิ่งนี้ได้ เมื่อคุณเริ่มที่จะกล้ามองเห็นมัน สวัสดีค่ะ